คอกป้องเขาบอกเขาบังซอยกันว่าติ
พี่น้อง โอ้
เอา
บู
หนึ่ง
สองสามไหลงัวลอยออกจากคอกเด้อบัดนี้
สองสาม
มันได้ปุ้ย
บ
โอุ
ย
้ยหอุมเว้ยโอ้ยครับพี่น้องเอ้ย
บ ย หลามเนื้อพริกไทยดำ <laughs> สวัสดีครับพี่น้องปองปายเอาอาน้องนุงสุขุมทุกคนครับเอาครับมาจอดซะ <laughs> มื้อนี้ครับพี่น้องตอนช่วงบ่ายสองบ่ายสามครับไปธุระหรือว่าทารูของกอมาครับไปรุ่นมีเมนูเด็ดครับแบกไปไผ่อยู่นี่แม่นไม้ขั้นลาวเด้อพี่น้องว่าแม่นตอกตกกาครับ
สวัสดีครับ ไปรุ่นอีสานบ้านน้อยครับมื้อนี้สิมาเฮ็ดเมนูแปลกแม่บ่ปุ้ย
เอาไหนมา เอาจังไดว่ามันเอามาเฮ็ดตอกมัดกะ
บ่เด้ สิหลามสิ้นหรือว่าหลามเนี่ยลองเบิ่ง
โอ้อันสิลามก็เอาลงก็ได้ย่านหนัก
เตี้ยโอ้
เอ
พอดี
อจังซั่นล่ะ
แฟนคลับโทรมาว่าพอรุ่นว่าซั่นเจ้าหลามเนี่ยข่อยเบิ่งนี่นะเจ้าหลามกบหลามปลาไหลแล้ว เราเฮ็ดหลามเนี่ยเบิ่งนะว่าซั่นมาจัดลองเบิ่งซะเด้พี่น้อง
เอาหมดนี่เลยติวัยรุ่น
โอ้บ่ละก็ดีท่อนเป็นตอนนี้ล่ะ
ติ โอ้
มาลองเบิ่งนะครับมาลองซิมลองกินน้ำกันลองเบิ่งลองนั่นเบิ่งว่าเป็นที่แรกของช่องครับหลามเนี่ยมื้อนี้
ช่องเลย แม่น อ่ะลองเบิ่งครับรุ่นกันเบิ่งกันว่าวัยรุ่นที่พาเฮ็ดแบบใด
ครับ เมตู่ก็
ปรุงแบบใดครับทั้งนี้ครับ
กำลังปกปกปกอยู่นี่
ไม่มีตู้ครับฝักยัง ทางนี้
จ้าสวัสดีจ้าเตรียมอันเคียงปรุงอันไว้ท่าพอรุ่น อันนี้คือตะไคร้แต่ว่ามุนจังซี่แม่ตู้ทุบเด้อพี่น้อง
ก็สิไข่อยู่ว่ามันหัวจิงไข่เนาะ
เออ คือกันล่ะติ
ตะไคร้
ทุบมันจังสิซอยง่ายแหมว่าปุ้ย
หอมก็ใบบักหูดหอมๆครับพี่น้อง
จ้า ปุ๋ย
หอม
ฮะ
อีสานบ้านดงน้อยจ้า
เดียวหอม โอ้
หรือแม่น้องวันศิลป์จ้า
หรือ
โอ
บ่แม่วันศีลตัว้เตี้ย
บ่แม่นแม่วันศิลป์เด้พี่น้อง แม่น้องวันศิลป์จ้า
ครับลุ้นกันเบิ่งกันเด้อพี่น้องวัยรุ่น
แม่น้องไอ้ กับแม่น้องไผ่บ่ทันได้ออกมา
สิพาเฮ็ดแบบใดครับผู้ลางคนว่าหลามปลาเฮ็ดจั่งใดน้อวัยรุ่น หลามปลาเอาเขาแบบใดเอาเขาทางดากหรือเขาทางก้นบุบังไม้ไผ่
ติ
ลองเบิ่งว่าเตี้ย
เอาเนี่ยต้องลองเบิ่งในตัวก็เตรียมเครื่องเตรียมหยังไว้ทานแล้วครับสามสาวเอ้ยสองสาวหลอดบ่ทันได้มาเด้อพี่น้องเด้อ
อันนี้บ่แม่นหยังจังได้ฟักได้ว่าปุ้ย
อยู่นี่อยู่สองเช้าหรอติ
อันนี้มันสองสาวหลอดมันหยังก็มีตัว
อันมีดว่าเขาปานใดเลยฟักเอาเลย
อีกสอง
อ่ะบ่เป็นหยัง
ตำให้มันละเอียดจังซี่แหม
อีกสองสามหลอด
แต่พอมันมุนมีตู้ทุบ
ทุบซะก่อน
นะเบิ่งกันเรื่อยๆครับพี่น้อง
อันนี้ให้มันละเอียด
นะ ขั้นแรกครับพี่น้อง วัยรุ่นปาดไม้ครับ ไอ้ดำๆนี่มันเป็นมันแมงมันหมดมาวัยรุ่น
แม่น
บ่ได้เด้อพี่น้องมันสิขิว
อันนี้สิได้บ่เปียงนี่
ลองเบิ่งว่าสิทะลุไปฮอดไสบ่
โอ้ยดำอีกแล้วบ่ปุ้ยเอ้ย
โอ้ ย ละเอาตุบไอ้เอาไปเอามานี่ลำนี้มันสิได้พออันบ่วัยรุ่นเฮ้อ
เฮ้อ จังว่าเอาลงมานะ
สิบ่ได้ เอา
ว่ามันสิมีดวงเหมือนอันเอียงก่อน
จะสิดวงเฮ็ดหนังแล้วแต่ที่แน่ๆพี่
ตัวล้วนนะ
มันบ่ได้แล้ว
ปาดพี่วัยรุ่นมันมาสอดบังพี่
เอานี่อยู่นะ
เอาลองเบิ่ง
ได้ค่ะได้กวด
สิบ่ได้ขัวเอาทีนี่
โอ้ได้อยู่ครับบังนี่
โอ้คืออยู่ดิ
นี่ครับ โอ้มาเป็นพาพี่พาน้องมาเล่นโกนนะครับนี่
จกเลยเตี้ย
นี่
ไม่มันเมี่ยงเลยเลย ทอดลงทอดลงโอ้นี่ก็งาม
น่ะ งามเพื่อพัวมาวะนี่น้องโกนโจโว
โอ้ คักโพดพะโลพี่น้องเอ้ยบัดนี้เอา
เต็มบังนี่มันสิได้3 โลสิวัยรุ่น
<laughs> เอาใส่เครื่องบังก็พอแล้วเอามากินน้ำกันครับลองเบิ่งครับดูนี่
งาน หอยท่านได้สุกอยู่
เตี้ยเอา
เฮ้ย
เบ้ยเนี่ยเป็นแทงเป็นแทงพี่น้องเอ้ย
ของแท้วัยรุ่น
นี่ละเบ้าปุ๋ย
ผู้อันนี้ใส่หน่อยหลายส่ำไหน
ปั่นสีซีซ้อวะ
ปู
ของแท้
พริกไทยเฮานี่
พริกไทยใส่พ่อประมาณก็ได้แมวสิน ใส่พ่อหอมๆนี่แหละมันในพุงติล่ะ
บ่พี่ในบักฮุงพี่มี
เตี้ย
แม่นว่าหลงทงว่าล่ะ
โอ้
นี่ในบักฮุง
แม่นบ่ล่ะ
ว่างั้นเอามาทั้งสอง
คือกัน
คือกันเด้อ
พ่อไปปู
เอาพ่ออย่าเป็นในพุงพ่อ
อันนี้ในบักฮุงแท้
พอดีแฟนครับเพิ่นส่งมาจากทางภาคใต้ตัวอันเฮียงเกาะ
เนี่ย
พริกไทย
แม่นพริกไทยดำเอาจังได้มา ลองซีมน้ำกันนะครับมื้อนี้ แซ่บบ่แซ่บลองเบิ่ง
ปั้น ปลาดินสอเป็นแทงเป็นแทงอยู่พี่น้องเลย
แทงพี่น้องเอ้ยซอย จุเจียวของน้องบ่ปุ๋ยเนาะ
แทงลิปสติก
ตาปากกว้างๆ
คักโพดโพโลเนาะ
เดี๋ยวจะสิเจ้าต่อเฮ็ดเมนูอัน
แปลกๆหลามมึง
ถามเบิ่งให้พี่น้องเบิ่งกันว่า
พอดีแฟนครับโทรมาแต่หลายมื้อแล้วครับว่าโอ้ยพอรุ่นว่าซั่น
รามจีนมั้งเนี่ยเจ๊
หลามสิ้นข่อยเบิ่งนี่นะมันสิแซ่บบ่เนาะข่อยซะมาคิดอยากอยู่คือคนนอนคิดอยู่มื้อนึงโอ้ยมันจะเป็นแต่แซ่บแท้นะ ให้เบาปุ๋ยซอย ซีมมึงนี่เด้อว่าซั่น จัดให้สนุก ลองเบิ่งครับพี่น้อง
ถนัดอยู่ดอก
ตามคำขอ คุณขอมาเราจัดให้ว่าติ
คุณได้สินนั้นเดี๋ยวนี้
เบ้
คันเฮ็ดได้เด้อพี่น้อง
อันข้อที่สองว่าว่างมันนี่ว่างว่าให้เบาปุ๋ยซีมนี่เห็นว่า
บ่
โอ้ยท่านจะไปเลยเจ๊
นี่ว่าถนัดแม่นว่า
ซิมให้จัก
อันนี้ก็ได้คิดนั่นยัง
หน่อยนะพี่
ซีมดิบได้บ่กัน
มันหอมไหม
อันใด
หอมไป
โอ้ยบ่พริกนั่น
ฮะ
เออเนี่ย
แม่น
ซิม
อันนี้พอซีมบ่ตัวนี่แหม
มาหันใส่
อ้าปากกว้างๆยัดเบิบเบิ่งเนาะน้ำตาแตกพากเนาะเพิ่นนี่เนาะ
ตา ตาเดียวลอกๆแล้ว
<laughs> เอา ได้เวลาแล้วครับนี่เครื่องปรุงเครื่องแต่งหรือว่าวัตถุดิบมีหยังแหน่วันแม่วันศีล
ถูติ
เอาถูก็ถูโลด
มีพริกแห้งกระเทียม
หอมแดง
หอมแดง
กระเทียมไข่มีไข่ไก่นำบ่
ห่วยบ่รถขายของเนี่ยบ่
บ่มี
เจ้
ปุ๋ย
มีหัวจิงไข่
เอาครับอันนี้
โอ้เอา
สิเริ่มมักก็ได้ให้รุ่นบา
ตะไคร้แม่พี่น้อง
เอา
เอาขอยิงไข่บาทเท่านั่นล่ะ
ตะไคร้หรือว่าหัวยิงไข่เนี่ยเนาะ
แม่น
บัว
แต่ว่ากินขนาดแต่หัวจิงไข่
บัวลงไป
ขาดบ่ได้คือพริกไทยดำนะครับแม่มันสินตำใส่กันแล้ว
พริกไทยดำนำด้วย
แม่นอันนี้ผงนัวครับนี่ผงแซ่บผู้ว่าพูด
ผงนัว
เอา
ใส่หลายแซ่บหลาย
แม่นใส่หอนห้องหมอนนอน
อาศัยมันเสียมสิหัวพอได้ย่ำกินย่ำนั่นสิ
แม่น
นั่นล่ะเพิ่นก็บอกไปคือดอกเพิ่นใส่พอเอาย้อนนี่เด้ย่านได้ลอยใส่อีกอยู่เด้เดี๋ยวนี้
ซอสหอยครับพี่น้อง
นี่ซอสหอยครับขาดบ่ได้ประเภทมักทอดหรือว่าผัดๆทอดๆนี่
มันสิออกนัวๆเนาะ
ต้องยกให้ครับ หอยยังเบ้าปุ๋ย หอยยังล่ะหอยนางรมเนาะ
หอยก็หอยโลด
หอยนางรม
มันมีหลายหอยเนาะ
อันนี้คือน้ำปลา
น้ำปลา
ใส่หลายเข้มหลายครับพี่น้อง
แม่น
เอา
บ่ใส่บ่เค็มใส่เลย
แม่นตั้งไว้กลางๆครับสิลอยๆอยู่เด้อล่ะ
ตัวเละเลยพี่น้องบาดนี่ ก่อน
โอ้ยครับโอ้โหโลพี่น้อง
หอมแต่ฮะ
ฉายาว่า
กี่ลำ
ไล่งัวเขาบัง
นี่ละ
แม่นบ่มื้อนี้
ต้อยเขาออกพี่น้องเลยบีบักนาวหาดหลังอาปากซิวกวกตบดากเปะแลนย้วยเขาท้องเอียบอาโอ้ย
<laughs> กินน้ำที่หลังกันวะ
แม่น
ผักปวดพะโล
คักขนาดพี่น้องเลย
เอา ให้เบาปุ๋ยตุลาตุลาก่อน
ระวังมันดีดในหัวหน่อย
ยืมเกียร์ครับพี่น้องใส่เลยบ่พี่รุ่น
ว้าวว้าว <laughs> มี
ว้าว มันสิใส่เพิ่นนี่
ฝา
เน็ตปลาแดกเน็ตปลาแดกกับพ่อแห้งเด้พี่น้องเอ้ย
โอ้ ฝาบ่แน่นปานใด
ปลาบ่เนียนอยู่คือคักเนาะ เอาลงไปอีก
เอาแถมพร้อมบ่
แถม
มันคือพอน้อยแต่พอน้อยแล้วก็แถมด้วย
นี่ละ พอหน่อย แถมน้อยๆดอกว่าติ เอาเบาปุ๋ยตัวละตัวละกันพี่น้อง คนดังของช่องคือเขาแล้วครับขาดไปได้คือมีตัวผู้ดังไฟติดไง
ดังไฟอันถ้าดังไฟบ่ฮู้วิธีก็บ่ติดเด้พะยรุ่น
บู๊ยปานสั่นติ
แม่น
เจอเด้อปากไก่เอ้ย
คัน
ลูกเอ้ย
ฮู้วิธีนี่
<laughs>
บักหลาคันได้ไปอยู่นำลูกนำเมียจำเอาเด้อ
บู๊ย
ขี้ฝอยมาอ้อยหลายๆนี่ไม้ฝุ่นๆจังซี่มาอ้อย
เปียกไม่สาดโอ้เปียกไม่จิก
แม่น
แสดงว่าดังบ่ติดเหรอแม่นบ่
บ่
เตีย
บอกลูกหลานผู้รุ่นแม่นรุ่นเก่านั่นบ่ได้ว่าบอกอัน
คนทั่วไปแล้วเนาะผู้เด็กหน่อยผู้อยาก บ่แม่นเอาโดนบักแง่ๆซ้ำแขนมาดังไฟสามมือก็บ่ติดเด้ว่าติ
แม่น มันสิบ่ติดเด้พะยรุ่น
เอาไปเบิ่งเบาปุ๋ยก่อนมื้อหลักสิหมดบุ
อันเป็นสิไปเห็นกองเฟี้ยงขายเฮี้ยนไปดังบ่ได้เด้อล่ะ
จูดหมดกวางนี่บ่ได้เด้ว่าติ
เรียบร้อยแล้วพี่น้อง มักเรียบร้อยแล้ว มาเด้อพี่น้องแฟนคลับสู่กูทุกคนครับมาไล่งัวลงบังซอยกันครับพี่น้องบาทนี่
ป้องคอกป้องเขาบอกเขาบังซอยกันว่าติ
เนี่ยพี่น้อง โอ้ จุซะหน่อย จุดังพี่น้องซะหน่อยนี่
จูอีหลีเหรอพี่น้องเอา
บูเสียงหยังล่ะเสียงมันดิ้นติ
เดี๋ยวมันดิ้นว่ะ
ไอ้ปุ้ยลูกบอกไปฮับเลยปุ้ย
อ๋อ
พอดีละเอาไล่งัวลงบังเต็มบังนี่เขากัน
เอางัวเขาบังจะข้าวก่อน
ครับ
พอดีลูกชายเพิ่นนี่ไปรับอยู่โรงเรียน
กำลังไปลูกกำลังไป
กำลังเตรียมตัว
นี่ตู่ก็มาเบิ่งหน่อยบ่ได้โอ้สีสันแหม
ครับครับ
โอ้ยลงบังไงล่ะมีตัว
จิตจาดคัก
งัวลงบังบ่ติ
ค
เอางัวเขาบัง
เอ้ตู่ได้ยินเสียง
อ
คอก
ว่าปุ๋ยว่าเอางัวลงบังไว้ตู่มาทันทีเลย
พี่น้อง เป็นไดวะเตี้ย
เป็นจั่งใดน้อติ
นี่ จักบังเลยสิเบิดละบ่าวปุ๋ย
ที่เต็มมาเลยไปรุ่น
เตี้ย
แม่นมันสิได้สองบังดู
สองบังสามบังก็เฮ็ดไป
แม่น
สู่พี่สู่น้องเฮากินพี่น้องหลายเนาะ
อุ้ยแถมพร้อม
แถมยังไงแม่วันศิล
ใบหูด
โอ้ใบหูดอ่ะให้บ่าวปุ๋ยไล่เขาคอกเขาบังหมดก่อน
ปะเนี่ยอัดบังก็มีพี่น้องเลย
บู๊ย
อันนี้ตำบ่ทันแล้วอยู่พี่น้อง เอาเฮ็ดจั่งใดมันจะไอ้ปุ้ยมันบ่อันนั้น
นั่นละ
นั่นละ
สมุนไพรล้วนๆ
อยากจะบอกเรื่องงานนี่
พอดีมับ
พอดีมับ
บังที่สองครับ
ขอกที่สอง
แมนไล่เข้าไปแล้วมีแต่ง่วงคุณล้วนๆเลยพี่น้อง
ง่วงมื้อนี้คุณเขาออกแล้วอันบ่
แมนต้อยเขาออกดีบักเน่าหาดหลังตบดากเป๊ะ
ต้อยเลยบอกว่า
เอาออกอยู่เดียวยังมันสิฆ่าข้อ
เตี้ย
ที่
ข้าวข้อนี่ยุ่งเด้บ่
กวางนางงางอยู่หั่นปุ้ยเอ
ป้าไปหาหมอเด้ติ
้ย
ฆ่าเฉียวพร้อมเลยพี่น้องเพราะเรียบออก
<laughs>
เพื่ออยากไฟจูนหางของน้ำยามันเป็นค่า
ก็เหยียกว่าติ
ข้าเขียว
แม่น
เบ้อ
เรื่องแซ่บพอดี
อืออักอืออักอยู่ติบ่หอมแล้วพี่น้องเอ้ยเป็นตาเต็มบังบ่ละทิศ
ส่วนหนึ่ง ส่วนหนึ่งค่าเจียวส่วน ใส่สีหมดแล้ว พอดี
โอ
เพิ่นสิได้อ่านประวัติล่ะติ
้ ฮึ
เจ้าเป็นอะไรตายที่ซีนหัวข้าข้ออยู่วะ
<laughs>
เฮ้ยตาจะกัดปฏิวัติเนาะ
ตอนนี้อะไรก็ได้ติ
แต่ว่ายังไปกินอยู่เนาะมันไปวายเนาะ
อือ ว่าดิติ
เอาล้วนสมุนไพรล้วนๆครับพี่น้องเสียดาย
เสียดาย ละกัน
ตัวน่ะ
โอ้ย
โอ้จะเสียบพี่น้องเอ้ยหอมห่วยๆ
อ่ะบาท
จะว่าหอมใบหูดหรือว่าหอมพริกไทยกลมกล่อมกันไปเบิดทิบ
สำเร็จแล้วพี่น้อง สองคอกสองตัว
สองคอกสองตัว
แม่นในบังนะครับพี่น้อง
จะได้ก็มาลองซิมนำกันนะครับเดี๋ยว พอดียายรุ่นสิเป็นคนย่างไว้เบ้าปุ๋ยไปหับลูกข้าวเดียว
ครับลูกชายข้าวครับ
อึดใจเดียวกับบังฮอดครับ
แม่น
เอา ติดตามกันยาวๆพอถึง3 ทุ่มเนาะเบ้าปุ๋ยว่า
2 ทุ่มครึ่งครับพ่อ
เตี้ยอ๋อ ได้เวลาแล้วพี่น้อง เฮ็ดท่านเฮ็ดแท่นไว้แล้ว
เข้าใกล้บ่ได้
ถางไฟอ่อนๆไว้
เอ้า คิดพ้อยามนั่นอั่นเผาบั้งข้าวหลามเนาะวัยรุ่นเนาะ
แม่น ข้างฝนแล้ว
ข้าวใหม่แหมยามข้าวใหม่แหมเนาะ
มีตัว
มันไป
เฮ็ดบังข้าวหลาม
สีข้าวใหม่มาเผาบั้งข้าวหลามหอมๆแหม
มากันบอกว่าบังข้าวหลามแม่น้องไผ่แล้วเฮ็ดบังข้าวหลามเฮ็ดแซ่บ เราใส่แบบใส่กะทิพร้อมเด้เราเฮ็ดเที่ยวหนึงแซ่บแซ่บแม่น้องไผ่ใส่ฮอดอันบักทั่วแหม
ผู้ใดก็ เราได้สูตรนำย่ากาย
ใส่บักทั่วดินเด้อ โอ้
ย่ากายอยู่ไสรู้บ่พี่น้องย่ากายอั่นอยู่อั่นเชียงคานเชียงคานโอ้ยพี่น้องเอ้ยดินพันกัน
ยานไผ่ ปากก็ได้
<laughs> ย่ากายเลาเฮ็ดดีดีตั่ว
เออนั่นล่ะบ้ายแซ่บคักว่าเที่ยวนั้น สิย่างไว้ซ้ำบ่าวปุ๋ยมาพี่น้อง
ลูกสาวอยู่ออสเตรเลียมาเด้อ
มาซิม โว้ยแม่ตัวไอ้หนูบ่กล้าบ่เคยกินเด้สูตรนี้ว่าสิว่าเด้
โอ้โอ้บ่ บ่กิน กิน
ลองเบิ่งลองเบิ่งงัวน้อยเขาบัง
กินอั่น ตะป่นโอ้เดี๋ยวสิอั่นป่นสู่กินอยู่ดอกมื้อนี้ให้พ่อรุ่นหลามซี้นก่อน
FC สู่ผู้สู่คนล่ะครับมื้อนี้ยังได้มาลองเบิ่งมาลองมาซิมเบิ่งนำกันเด้อครับว่าสิแซ่บบ่แซ่บ มันสิเป็นรสชาติแบบใดแต่ว่าเฮ็ดเต็มสูตรแล้วครับ พอดี
บ่ปุ๋ยไปรับลูก
FC มันโทรมาแต่โดนเติบแล้วครับพอรุ่นข่อยเบิ่งไหลเบิ่งคลิปเจ้าเบิดๆแล้วอัน บ่ว่าจะเป็นอ้อมปลาไหลอ้อมกบ โอ้หลามปลาไหล
หลาม
หลามกบหลามปลา หลายๆหลามที่พอรุ่นเฮ็ดนั่น ก็เป็นแต่แซ่บอยู่แต่ว่า ผมเป็นคนมักซี้นว่าซั่นลองหลามซี้นนี่ผมเบิ่งเนี่ยมันสิออกมาสิเป็นรสชาติแบบใดว่าซั่นแต่ว่าอย่าลืมให้เบาปุ๋ยซิมเด้อนะ ก็เลยจัดให้ครับพี่น้องขอบคุณหลายๆที่ โทรมาเล่นมาเยี่ยมมายามถามข่าวเอาจังได้เบิ่งกันโดนๆครับมื้อนี้ ดังไฟใส่อ่อนๆพี่น้องนี่ เป็นถ่าน
ข้อยก็ว่าฮ้อมสิสุกแล้วเดะเนาะวัยรุ่น
วัยรุ่น หอยมันบ่สุกยากหรอกอันแนวมื้อนี้
เออปิ้นใส่เออปิ้นใส่เออนั่น
พริกใส่ หมุนใส่ไปนี่แหละ
เออ
นี่พี่น้อง ล้วนแต่สมุนไพรทั้งนั้นปิดปากไว้เนี่ยครับ เสียงฝนลวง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 แล้ว อีกบ่โดนเด้อพี่น้องเอ้ยได้กินน้ำกันแซ่บๆน้ำกันลองเบิ่ง เบ้าปุ๋ยว่า สุกแน่บ่สุกแน่ก็กินรสเปลืองไปรุ่นแต่ดิบก็เฮายังกินอยู่ว่าซั่น
โอ้คือหอมหอมสมุนไพรเนาะหอมสมุนไพรพี่น้อง
บ่ว่า หอมอีเด้แม่ตู้ แม่น ก็ถือว่านั่นอยู่ นี่
นี่มันสิไหม้เดี๋ยวเคลียร์ออกอีกนะ
ทางนี้ไปรุ่นนั่น
มาไปรุ่น
เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่อยู่
เคลียร์นี่ออกมันสิไหม้มันลุก
ไหม้แน่น้อยนึงนี่ส่ำนี้ล่ะบ่เป็นหยังบ่ไหม้ดอก
แม่นบ่
เพราะว่าบังมันหนาเด้แม่ตู้บังหนาบังหนาพี่น้องรับประกันเลย
นี่ นี่ไฟลุกไหมเอาออกจักหน่อยก่อนนี่มันลุก
เอาเหนียวได้คีบเนาะ
บ่นี่ข่อยมีไม้อยู่
เอาอีกบ่โดนหรอกครับพี่น้อง ถ่าข้าวเดียวถ่าข้าวเดียว เอาหมุนอีกใส่ไม่ตัว
บ่ต้องห่วงอยู่กำมาก่อน
แม่นบ่ละฮ้อนเด้แท้เด้บ่คือธรรมดาเด้ไม้เนี่ย
พญรุ่น
ไม้ไผ่เนี่ย
เว้าเรื่องอยู่กรรมข่อยคิดพ้อเจ้าไปหาพาฟืนแหม
เฮ้อ
โอ้ยพี่น้อง้
โอ
แต่นั่นอยู่คักอยู่พญรุ่นไปพาฟืนไม้แก่หรือไม้จิกก่อฮะ
อัน ไม่จิกไม่จิก
อันว่าเมียโอ้ยแต่สมัยก่อนจังได๋เป็นจั่งซั้นเนาะพญรุ่นเนาะ
หาพาหัวโตไม่จิกมาให้เมตุอัน
แม่นอยู่นอนพางไฟอั่นแดงๆจั่งซี้เหี่ยแตกเหี่ยแตนเด้พญรุ่นแต่ว่ามันก็มีแรงจั่งซี้แหม
เขา พางไฟ โว้ย เดี๋ยวได้เจ้าแล้วข่อยฮ้อนไฟก็บ่เอาน้ำแล้ว
<laughs> เดี๋ยวหมุน
หาฟืนไปแล้วสายกลางทงไปแล้วฟันหัวตัว พี่น้องเอ้ย
ใครอยู่สมัยเก่าเนาะหาพาฟืนให้เมียอยู่กำได้
เอา ซุมื้อนี้ก็อยากฮู้อึดเอาเด้
บ่เด้สมัยนี้บ่อยู่กำเด้พญรุ่น
เตี้ย
ออกลูกมาอยู่กระติกน้ำร้อนทันสมัยเลย
บ่ทันสมัย
แม่น
แม่นวันสิ่งตัวนั้นเว้าอยู่เดี๋ยวนี้
อันข่อยน่ะมันสมัยอันโบราณ
โบราณ
แม่น
เอาจังได๋มาติกินนำกันเด้อครับพี่น้อง
เพิ่นว่าอยู่กำมันจังแข็งแรงแหมพญรุ่น
ใกล้สุกแล้วล่ะ เพิ่นว่า
แม่นถ้าเป็นแม่ลูกอ่อนได้พระนอนพางไฟแล้วก็กินน้ำร้อน มันสิแข็งแรงแข็งแรงอยู่เด้พญรุ่น
ข่อยนึกแต่เพิ่นเอาหมักอีหยังบักน้ำหรือบักหยังมาสตักอาบแหม
ตักกัน
ตักน้ำร้อนอาบแหมหม้อดิน
พางไฟร้อนๆถ่านร้อนๆอยู่แล้วแม่นบ่ล่ะอาบน้ำก็ได้อาบน้ำร้อนกินก็กินน้ำร้อน
แค่ตัวบ่ได้กินข้าวกับเกี๊ยวว่าติ
กินข้าวกับอัน
หาปลาก็หาแต่ปิ้งปลาพวกปลา ปิ้งปลาปลาเข็ง
ปิ้งปลาเข็ง จังกินได้คันนั้นย้านมันผิดแม่ลูกอ่อน
แม่น เอา
เอาพี่น้องเอ้ย
บอกยาวโพด
<laughs>
โอ้ยหอมห่วยพี่น้องเอ้ย สุดเท่านั้นล่ะ สามบังพี่น้องตอนนั้นเบ้าปุ๋ยเฮ็ดสองบัง พอดีไปรุ่นไป อันคือพ่อเชียงในมันก็เลยเอาเชียงในมาใส่กันเลยครับพี่น้องนี่ บังนี่ล่ะนี่วานบังนี่ละวานบ่ผ่านละ บังนี่ละครับบังเชียงในมันนี่จื้อแต่ไข่หลายๆนี่ ถ้าเบิ่งเบ้าปุ๋ยสิแปลกใจบ่ว่าเทออกสิเบ้าปุ๋ยเทตัวนี้ละก่อนถ้าเบิ่งเด้อ เบ้าปุ๋ยสิงงบ่ จึงติดตามกันเบิ่งครับ อ้าวบ่าวปุ๋ยกลับมาแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้
เอาได้ หาเสียง
ได้เวลาแล้ว
ก็ได้
เที่ยงยังวัยรุ่น
เสียงโศกเบิ่งดูว่าติ
ว่าแบบใดที่
มีซ้ำบังบ่าวปุ๋ยว่าบังใดเป็นบังที่เจ้าของเป็นคนเอาใส่ลองเบิ่ง มันมีบังหนึ่งของวัยรุ่นเฮ็ดไว้ที่นี่มีแต่เคียงใน
ก็เคียงใน
แม่นเอา ได้เวลาแล้วครับพี่น้อง
เนี่ย บางนี่ล่ะบ๊อบเนี่ยเป็นผู้เฮ็ดวัยรุ่น
เอาไหมบัด ไป
อันนั้นบ่แม่นดอกบ่แม่นโอ้อันนั้นให้เสียงไทยวานได้เป็นเครื่องในบ่
แม่น
โอ้
มา
อันนั้นบ่แม่น
อันนี้บ่แม่นนี่
เตี้ยเตี้ยเอาบ่แม่นก็ไปนำกันไป
เอามาเรื่องมันฮ้อน
มันฮ้อน
เดี๋ยวหาแนวจับกัน
เอามาแม่วันศิลป์บัดนี้ แม่วันศิลป์จองบังนี่ว่าพี่น้อง
อย่าตู้เดียวบังนั่นนะ
โอ้เตี้ย มาเด้อมาเด้อพี่น้องเอ้ยไปลุ้นนำกัน
ดีรักษาในชีวิตอ่ะ
ได้บ่เนาะ
รักษา
ไอ้เปื่อบังนั่นนะ
เย้าเกียกดินไว้เด้อเตี้ย เอาแม่วันศิลป์สิไทยถือบ่ทันละว่าหั่น เอาเบาปุ๋ยเทมึงดูบ่นี่
โอ้
สุกบ่ล่ะ
จับนี่ก็ได้ตัวนี้
หนึ่ง
สองสามไหลงัวน้อยออกจากคอกเด้อบัดนี้
สองสาม
ไม่หยัง
ห่วยคือบ่ออกล่ะ
เอาไปใส่หมด
หึ
เอา ไปใส่หมดเนาะพี่น้องเอ้ย
ไปใส่ล่ะ
เอาบ่แม่นมันเหี่ยวลงติ
โอ
โอ้
้
มันได้ปุ้ย
บ
โอุ
ย้
ยหอมห่วยๆพี่น้องเอ้ยโอ้ยจีดิน
บุย ออกแล้วออก
โอ้เคาะเคาะโอ้บ่แม่น
จีดินจีดิน
หมดแล้วหมดแล้ว
เอายังบ่ได้หั่น ปะทู
มันหดเข่าไปรุ่น
หอมห่วยๆ
เล่งกัน
<laughs>
หมดแล้วไปรุ่นหมดแล้ว
เอามือจกกับเบิ่งกันนะ
โอ้มาห่อมาห่อ
ห่อเตี้ย
ห่อห่อห่อ
ไอ้ปุ้ยว่าถึก
โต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 พี่น้องเอ้ย
ส่วนน่ะโคโลกิเลียอยู่
จะแซ่บคัก
เอาบังใด
เอา ให้แม่วันศิลป์อันนี้บางนี่ล่ะเป็นเชียงในบ่แม่นนี่ให้แม่วันศิลป์เปิดเพิ่นรุ่นเพิ่นว่าสิแม่นบ่แม่นบ่
แม่นบ่
แม่นบ่
ถามพ่อเบิ่งเอาเปรียบกัน
เราเบิ่ง ห้ามส่องนะติ
ไอ้คุยไอ้ปุ้ยเท่ให้นะ ไปฮะ
คิดว่าติ โอ้ยหอมคักพี่น้องเอ้ยหอมห่วยๆ
อ๋อ
บุ
บู๊
ยบุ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 ย
งัวน้อยออกจาก งัวน้อยออกจากอันคอกแล้ว
ก็
คอกโอ้
บุ
ว้า
แม่นอีหลีว่ะ
เชียงใน
โอ้ขนาดบ่ได้ใส่น้ำมาเด้นี่แม่มันสิน
เชียงในอันตัวนี้
เพราะว่ามันอื่นได้หนีไปรุ่น
นี่ แม่นเพราะว่าพอรุ่นเราใส่ตู้เย็นไว้แล้วมันนั่นแหม
ล้ำสดน้ำพี่น้อง
ล้ำสุดน้ำ
เออไอ้นี่ล่ะสุดยอด
บ่ อยากจะบอกเรื่องงานนี่
ถามเบิ่งบางห้องไม่ตู้พี่น้องมาเลย
เอาบาดนี้คักโพดโพโล
เอาทีมงานเขาบ่ออกมาติหยัง
ทีมงานบ่เห็นออกมาเด้มื้อนี้จักไปจั่งใดบ่
มีจิรีแต่มื้อเช้าติ
อันยาว่าแม่นสิบ่เทจั่งซี้เดะยาว่าแม่นสิเสาะเหลาออกคือ
มิซิลี
โอ้เหรอ
เขา
เอ้ยบ่เหลาดอกมีตู้
โอ้ นี่
เอา
คือบัง
กำลัง
บางนี่
โคลามนี่ว่าติ
ออกจากบังพี่น้องเอ้ย
แม่น ยาก็ยังเตรียมมีดมาถ้าเรา
โอ้อายตัวๆเลยพวกน่ะ
โอ้
โอ้
ปาดน้ำมันขึ้นมาหลายแท้เนาะ
หาตัวได้ตัว
คักโพดโพโลพี่น้องเอ้ย
โอ้หอมคักเลยวัยรุ่น
หอมคักเนาะ
หอมหอม
มันคืออัน
หอมๆๆ
ไอ้ปุ้ยเอาข่อยจับให้
เสียปั๊มเฮ็ดอันหยังก่อฮึ
เดี๋ยวมันไง
เฮ็ดกันไก่ไหมหยังก่อ
บ่ไงข่อยจับกันให้
นี่ไหม เอาละพี่น้องเอ้ย
ออกมาแล้ว
โอ้ยถาดปังไงผือลือพี่น้องเอ้ย
ช่วยกัน เอามันไปปุ้ยซองมึงเนี่ย
เอาหมดแล้วหมดแล้ว
วันสิหมดแล้วล่ะคือ
หมดแล้วหมดอีหลีโอ้แม่นบ่ล่ะ
ซองมึงดู โอ้ห่วยเป็นยัง
เดี๋ยวเบิ่งก่อน
<laughs>
บ่ทันหมดเด้ปุ้ย
บอกซ่อง
แม่นบ่
ไปซองซอยเขาแม่ยา
บ่เห็นหง
บ่เนี่ยผมบ่เห็นหู
เบิ
หมดแล้ว
ดไปพี่น้อง
หมดไปซองมือนะโอ
หมดไปพี่น้อง้
หมดไป
ยเตี๋ยอ๋อ
เอ้ยปุ้ยหมดให้มัน
หมดแล้ว <laughs> ให้แม่มันสินซองมือนะ
หมดแล้ว
เตี๋ย
แม่นเนาะบ่ทันหมดนั่น
นั่นเอา
เห็นอยู่
เอาพอดีเสียงไปแต่กินแรงนี่นี่เบิ่งช่วงนี่
เหลือสองตอนพอ
นะ
ว่าแต่หมดเลยอ่ะ
โอ้ ย
บ่ได้เว้ย
หมดอีหลีแล้วพี่น้องบัด
ปาดโอ้ยโอ้ยเบิ่งสภาพ
เอ้ยนี่หมดอีหลี
เออตาแม่มันถึงคือตาดีแท้
บัดนี้พี่น้องเอ้ย ซองใส่ซองกวน
เนาะ
เบิ่งหมดไป
หมดแล้ว
ซองมือนะ
โอ้
หมดไปไหมตู้
โอ้ยบ่แม่ตู้บ่เห็นดอกบ่เห็นหง
เตีย เอา
ให้แม่มันถึงซอง
เอา
โอ
ให้เบาปุ๋ยซอยโอ้ยครับพี่น้องเอ้ย
้ หลามเนื้อพริกไทยดำ
ซอยอยู่บ่พะยรุ่น
สุดแซ่บห่วยบ่ซอยก็คักพอแล้วเนาะ
จูบมันไปจูบมันละเป็น
สิบ่เห็นกินคือดำนี่บ่กัดกินคือดำนี่ตีเบาปุ๋ย
จบเจ็บจบเจ็บสดพร้อมแล้ว
คือ
เอาอย่างไรมาแซ่บๆเหมือนกันครับโอ้บ่แม่น
อาจารย์
คอมเมนต์ว่าให้เบาปุ๋ยซีมก่อนมานะ
โอ
โอ้มัน้ห่อไปนี่ยังไงเนาะพี่น้อง
ฮอดอ๋อล่ะบัดนี้พี่น้องเอ้ยถอนฟันกันคักๆบัดนี้
ซ่อน เอาซ่อนซ่อนซ่อน
บ่ซีมตอนก็ซีมน้ำ
ว่าแม่นซีมเครื่องใน
บ่ซีมตอนก็ซีมน้ำ
เอา
เอา
พี่รุ่น เพิ่นว่าซีมเพียงใน
ติมันจังแซ่บติ จางเข้มลองเบิ่ง
โอ้ประกาศเสียงเลยพี่น้อง
ออกไปไกลๆเด้อปู
เป็นแต่เตี้ยอกถอยก่อนเทีย
สิเลือดเอียก
เป่าใส่อัน
ทั้งพุ่งมาทั้งคุณนะ
ตากล้อง
เป่าใส่กล่องบ่ได้เด้
ตากล้องเลือดเอียก
จางเข้มก็บอกได้เด้อล่ะ ให้เบาปุ๋ยซีมกองเขาเด้อบัดนี้
หลามสดน้ำ
เป็นไงเบา
อุ้ยหมองตีเห็นหัวขาสวรรค์
เตี้ย สุดยอดเตี้ยเอามาแซ่บๆกันครับมื้อนี้
หอม หอมบังไม้ไฟวัยรุ่น
แซ่บค่ะ
คักโพดโพโล
เอาซอยงานเด้อ
เดี๋ยว ไปเอง
เด้อพี่น้องมีเด้อบัดนี้
โอ้
ได้เวลาเด้เตี้ย
หอมไม่ห่วยแล้ว
เสียงหุยๆเลยเนาะบ่ปุ้ย
เอาสอนมีตัว
สุดยอดเลย
ว่ากันสดโอ
ผู้ใดมักสดก็สดผู้ใดมักกันคุยก็คุยเด้
้
หอมมาพี่น้อง
อพี่น้อง
เป็นไงเบา
อ๋อ
บอกคนเยอะ
อ๋อเตี้ย
มาเด้อพี่น้องเอ้ยบัดนี้
เนื้อนุ่มดี
อย่ามึกเลี้ยงอะไรปุ้ย
ดีแล้วบัดนี้แม่ไปรุ่นล้ำ แม่ตู้ได้กินน้ำแล้วแต่กี้ล้ำปลาไหลแม่ตู้บ่ได้กินบัดนี้เสียเปรียบบัดนี้ได้กินแล้วเด้อพี่น้องล้ำจีน
มาเด้อพี่น้องเอ้ย
เปรียบอย่าเสียเปรียบว่ากินเสียงยา
<laughs> บ่แล้วเนาะ
แซ่บ
เออเอา
มีหอดเชียงในมันได้บ่ปุ๋ย
ลงได้เลยเหรอ
น้ำจีนแม่ตู้กินอยู่พี่น้องมาเด้อ
นี่
ต้องใส่ซ้อนเนาะ ซ้อนสด
มาเด้อพี่น้อง
เอาแม่ตัว
เดี๋ยว
งัวหน่อย3ตัวนะครับนี่เนี่ย
ต่อให้ก่อน ต่อให้ก่อน
กวนผ้าเขาดีไร
กวนป้าเขาบ่ได้เด้บอกคนนี้ไล่ดีดี ไกลบ่ให้มาไกลดอก
คุยกันหน้าพญารุ่น
เดี๋ยวตะเกียบไม่ให้ตัว
มาเด้อผู้เพิ่นบอก
อืม หอม
ลืมถามชื่อเพิ่น
คือว่าจังไดพี่
แม่น
แสดงว่าเพิ่นเคยเฮ็ดกิน
จังว่าเพิ่นว่าร่องนี้เด้อพี่รุ่นมันน่ะ
หอมบังไฟเนาะพี่รุ่นเนาะ
แม่น กาแฟถอยถอยถอยโอ้ยน้ำมาห้อง
ไปแล้วไปแล้วไปนะไป
เด็กกินอีกง่ายบ่พวกน้ำปลาไหล
น้ำบกกูแล้ว
มี
ตัวยำแรงบ่แล้ว
ย่ำใส่เบ็ดว่ะ
มีแฟนคลับอยู่อั่น ชลบุรี ว่าสิมากิน ปลาไหลน้ำแมวกินกับไปรุ่นไปนะ
แล้วเลยเนาะบ่ปุ๋ย
มาให้ถึงย่ำเลย
มันบ่แม่นยามก็บ่มีกินเด้เนาะพี่น้อง
หายากอยู่เด้ยามเพราะว่ามันแห้งแล้งอยู่
มันบ่แม่นยามหาแท่งบ่แม่นติ
แม่น
มาค่ะ อืมรับไปแล้ว
ส่วนมีตู้สด
เข้าขนาดเลย
เนื้อนุ่มดีอยู่
ครับเพิ่นบอกหาหนูไว้ถ่าหน้านี้บ่มีเด้อหนู <laughs> มันหายาก
แต่กาแฟก็
แม่น
กาแฟก็บ่ได้ไปไสแล้วอ้วนแล้ว
อยากหาจน
ขนาดเกี่ยวข้าวแล้วพอได้กินอยู่เนาะเพิ่นรุ่นเนาะ
แม่นอยู่
น่ะ อยู่ไหม
ยามนี้หายากอยู่ดอกไปไสมาไสก็ลำบากพี่น้องเอ้ย ก็หาอยู่หากินบ้านๆเฮานี่ล่ะ
น้ำนี่ก็เป็นเห็ด
ตอนแล้วหาเก็บเห็ด
ปูหาปลาแม่
ไปมื้อนั้นบ่ได้ไปนำบ่าวปุ้ยแม่วันศิลป์นี่ไปเบิ่งทางพอยินอ๋อ
เดี๋ยวฟ้าวใจเย็น
มีคนขึ้นฮอดที่
อืม
คำเขารุดมือเตี้ย
อืม
เอาวางซั่นติเพิ่นรุ่น มันเขารุ่นมือมีผู้เนาะ
บ่อยู่ดีซื้อดอกเจ้าของอันจับบ่เนียน
มา ได้ยินแต่เพิ่นว่าจามเนาะพี่น้อง
อ๋อ
คือฮอด
ไปทางเพิ่นเอาเพิ่น ลูกสาวไปซื้อกันน่ะเมาอยู่นะ
รุ่นนี้รุดไว้ดอกพี่น้อง
มันคำใหญ่อยู่
คำใหญ่
นี่ตู่คุยกันนะ
ขนาดเลยพี่น้องเอ้ยหอมบังไฟ มันติก็ไปอบไปนั่งเลยเนาะไปรุ่นเนาะ
รอบมือเด้อแสบอยู่แสบแสบครับ
หอม
รับรองว่าเนาะบ่าวปุ๋ยเนาะ
ไม่มีผิดหวัง
ขนาดพี่รุ่นบ่ได้ใส่น้ำเด้บ่าวปุ๋ยใส่นิดหน่อยนี่แม่นบ่
มัน
เดี๋ยวหลังเฮาบ่ต้องใส่น้ำเลยลองเบิ่งเป็นสิเป็นได้บ่
ใส่นิดเดียว
เนาะ
ย่านนั้นกวนมันใหม่
บ่ได้ครับ เอาได้ก็ขอบคุณแฟนคลับสุหมองสุบอนนะครับที่ติดตามติดชมอีสานบ้านน้อยขอบคุณทุกกำลังแรงใจแล้วครับ คลิปนี้เที่ยงนี้ครับผมพยรุ่นพร้อมทีมงานขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
จ้า
อยู่ดีมีแฮงเด้อพี่น้อง